สวัสดีค่ะชาวราศีตุลทุกท่าน คลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ ชาวตุลก็เป็นชาวธาตุลมนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นตราชั่งนะคะ ตราชั่งก็จะหมายถึงคนที่รักความยุติธรรม ชอบช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่านะคะ ก็เป็นคนที่น่าคบ เพราะว่าจะไม่เอาเปรียบเพื่อนฝูงเลยนะคะ แต่ก็ไม่ให้ใครเอาเปรียบเหมือนกันนะคะ อิทธิพลของชาวธาตุลมก็จะเป็นคนที่ตัดสินใจว่องไวรวดเร็วนะคะทำอะไรก็ จะค่อนข้างจะรวดเร็ว รวมถึงก็จะ เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายนะคะ เปลี่ยนใจง่าย โอเค เราก็มาดูไพ่กันดีกว่านะคะ สำหรับเดือนนี้ก็ไม่มีไพ่อะไรที่เหมือนกันสักคู่เดียวนะคะ ก็หมายถึงว่าชีวิตของท่านก็จะแบบ กระจายไปกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าความสมบูรณ์แบบ ที่กระจายไปคือไม่เน้นหนักเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะขอดูตัวตนก่อนเลยนะคะ ถือว่าเดือนนี้ธันวาคมนี้นะคะ ชาวตุลดวงดีมากนะคะ เพราะตัวของท่านก็จับได้ไพ่ Ace of Pentacle นะคะ ก็เป็น1เหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงคนที่จะมีโชคลาภเข้ามานะคะ เป็นไพ่เหรียญก็คือเงินทองก็จะเข้ามาให้เราจับจ่ายใช้สอยนะคะ รวมถึงเงินที่เกิดจากโชคลาภด้วยนะคะ มีไพ่ Wheel of Fortune มาส่งเสริมด้วยว่าท่านก็จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะ มีความสุขจริงๆเดือนนี้ เพราะว่าอีกใบหนึ่งก็จะจับได้ไพ่ The Lovers นะคะ การที่เราจะมีความสุขมากๆ มันก็ต้องมีไพ่ยิงเข้ามาหากันนะคะ เหมือนกับบอลชุดไปชุดมาถ้าได้ไพ่ดีสองใบนี่ก็คือว่าตัวท่านมีความสุขมากๆนะคะ ไพ่ Lover ก็หมายถึงการตัดสินใจเลือกอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นรูปอาดัมกับอีฟนะคะ ก็คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ นอกจากนั้นยังหมายถึงการเดินทางการไปต่างประเทศด้วยนะคะ รวมถึงงานที่เป็น worldwide เป็น mass นะคะ เป็นงานพวกโซเชียล ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ต้องถ่ายไว้เป็นงานเกี่ยวกับโซเชียลนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะสำหรับเดือนนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านนะคะ แต่ที่เหมือนกันก็จะต้องเป็นเรื่องของโชคลาภนะคะ ก็ขอทายว่า ชาวตุลท่านโชคดีนะคะ เรามาดู ไพ่โชคลาภกันดีกว่านะคะ ไม่อยากจะ หนีห่างจากเงินทองเท่าไหร่นะคะ ไพ่โชคลาภของท่านก็จะได้ Wheel of Fortune ที่เขาหมายถึงว่าจะได้โชคจากการเสี่ยงโชคนะคะ ได้โชคจากการพวกมรดกที่ดิน การเดินทางพวกรถลาต่างหากนะคะ การเป็นไพ่กับหัวก็หมายถึงว่าให้ระวังเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็เกี่ยวกับรถด้วยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การซื้อขายนะคะ การซื้อขายบ้านที่ดินหรือว่าการให้เช่านะคะ รวมถึงรถด้วยนะคะ มันอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภก็คือท่านก็ต้องมีโชคนั่นแหละค่ะแต่อันนี้เป็นไพ่กลับหัวก็อาจจะไม่ได้ 100% นะคะแต่ถือว่ามีโชคอะนะเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วก็นอกจากเป็นด้านเงินทองที่จะเข้ามาแล้วนะมันก็ยังหมายถึงว่าท่านมีโอกาสที่จะได้ ย้อนเวลากลับไปในอดีตกลับไปในเรื่องราวที่ท่านเคยผ่านมานะคะ บางทีคนที่เลิกลากับแฟนเก่าหรือว่ามีปัญหาอะไรนี่ก็สามารถที่จะย้อนกลับมาคืนดีกันได้นะคะบางคนก็ได้ไปเที่ยวไปเจอญาติสนิทมิตรสหายนะไปยังสถานที่ที่เราคุ้นเคยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกับเดจาวูนะกลับไปในที่ หรือว่าสถานที่หรือว่าบุคคลที่ว่าเราเคยผ่านมาแล้วนะคะ โอเคนะก็คือมีความสุขนะข้างบนค่าใช้จ่ายนะคะก็จะมี รายได้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายก็จะเป็นค่าใช้จ่ายได้ Empress นะคะก็คือลักษณะของคนที่เป็นพระแม่โพสพนะคะเป็นคนที่มีแต่ให้นะคะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะสำหรับเดือนนี้ก็ชอบที่จะแบ่งปันความสุขหรือว่าให้ความช่วยเหลือกับคนที่เข้ามาเกี่ยวพันนะคะสำหรับท่านในเดือนนี้นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายดีกว่านะไพ่ใบสุดท้ายท่านก็จะได้เป็นไพ่ Justice นะคะ Justice นี่ก็จะหมายถึงพวกบัญชีกฎหมายพวกสัญญาหรือพวกค่าปรับอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ ทหารตำรวจหรือว่าบุคคลในเครื่องแบบนะคะมันเป็นไพ่กลับหัวนะคะก็ระวังนิดหนึ่งนะคะบางทีค่าใช้จ่ายอะไรที่เราลืมจ่ายไปนะคะข้างๆใบนี้นะก็จะได้เป็นไพ่10ดาบนะคะใกล้ๆกับไพ่สรุป10ดาบนี่จริงๆเป็นไพ่ที่น่ากลัวนะก็คือคนนอนคว่ำนะคะ มีดาบแทงหลังก็หมายถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ แล้วก็ยังหมายถึงการเจอกับคนที่ไม่จริงใจหรือว่าหลอกใช้นะคะ แต่โทษทีเถอะนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลับหัวก็คือมันก็ซอฟลงไปนะ บวกกับไพ่ดีๆที่จะเข้ามาก็จะช่วยให้แบบผ่านอันนี้ไปได้ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะบางทีการไว้ใจคนนะคะบางทีก็อาจจะหมายถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยเรา สำหรับแล้วแต่คนนะบางทีแบบว่าเราบิดกายเราอะไรส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับพวกโรคของกล้ามเนื้อนะเราก็ ระวังตัวมากหน่อยนะคะแล้วก็มาพูดถึงเรื่องงานการนะคะบางคนที่คิดจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ บุกประมาณว่าบุกไปกับเรื่องใหม่ๆนะคะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะยิ่งเป็นงานที่ว่าไปต่างประเทศงานที่แบบเหมือนกับเป็นแมสเป็นโซเชียลอะไรพวกนี้ออนไลน์อะไรพวกนี้นะคะค้าขายนะคะก็ท่านจับได้เป็น2คทาและมือถือลูกโลกก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะไพ่ตั้งตรงแล้วก็ข้างๆมีไพ่การงานเข้ามาเยอะนะเนี่ยมีไพ่8คทานะคะก็หมายถึงว่างานอาจจะเยอะหน่อยนะถ้าคิดจะทำอะไรแต่ว่าท่านก็จะเจออะไรที่มัน ไม่คาดฝันนะมันเป็นได้ทั้งดีและไม่ดีแต่มันอยู่ใกล้ๆไพ่ดีก็ขอทายว่า น่าจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่านนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เขาก็ให้ระวังเกี่ยวกับพวก เครื่องใช้ไฟฟ้ามือถืออะไรพวกนี้นะคะ อาจจะได้บางคนอาจจะได้มือถือหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่ๆก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็มีไพ่คาถาอีกนั้นเนี่ยเป็นไพ่ เด็กถือกระทานะคะก็ เด็กนี่ก็คือบริวารลูกน้องหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าเราก็ จะนำสิ่งที่ดีๆมาให้เรานะคะสำหรับคนแล้วก็มี3คาถานะคะที่บอกว่าเราต้อง บางคนที่คิดจะทำอะไรใหม่ๆนะก็มีโอกาสที่จะดีนะคะแต่ก็ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บนะคะก็รอคอยนิดนึงนะคะ เดือนนี้เหมือนกับมีอะไรมาให้เราทำเยอะแยะนะบางคนก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะได้เดินทางอะไรพวกนี้แล้วก็มีไพ่เกี่ยวกับความเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยนะคะก็คือไพ่สเตนนะคะก็ให้ระวังเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพนะคะเราดูแลสุขภาพสำคัญที่สุดนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับ หัวอะไรพวกนี้ปวดหัวมีไพ่แฮงแมนเข้ามานะคะหรือบางทีก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับความเครียดนะคะบางคนก็เครียดในเรื่องที่ไม่ค่อยเป็นเรื่องอะนะ คือจัดสรรอะไรยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮงแมนนี่มันหมายถึงเทพที่ว่าห้อยหัวนี่ไม่ได้หมายความว่าทำอะไรไม่ได้นะคะเป็นอยู่ในลักษณะของประมาณว่า กบจำศีลมั้งคือกำลังคิดไตร่ตรองอะไรอยู่หาสิ่งทางหาอะไรที่มันดีที่สุดเพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงที่สุดนะก็รอนิดนึงนะคะแล้วก็ยังหมายถึงคนที่ถูกกดดันจากบุคคลหรือว่าสถานการณ์ที่จะทำให้เราแบบอึดอัดทำอะไรไม่ค่อยได้เต็มที่หรือไม่ก็หมายถึงคนที่ชอบเก็บความลับนะเก็บอะไรไว้มากมายจนเกินไป ตำแหน่งของปัตตนินะคะปัตตนิก็คู่ค้าคู่สัญญาลูกหนี้เจ้าหนี้ก็ได้เป็นไพ่เดทนะคะไพ่เดทนี่ก็เป็นอัศวินโครงกระดูกก็หมายถึงว่าบางคนก็อาจจะแยกกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะหรือบางคนที่ เป็นม่ายก็มีโอกาสที่จะ พบเจอคนรักที่ถูกพบเจอคนที่ถูกใจหรือว่าแต่งงานใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเดทนี่ก็อยู่ใกล้ๆเมจิเชียนเป็นไพ่ที่ดีนะคะก็อาจจะลังเลนิดนึงนะต้องตัดสินใจหน่อยนึง โอเคสำหรับเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะเดินทางมากหน่อยนะคะแล้วก็ให้ระวังสุขภาพและเงินทองโชคลาภไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลอะไรก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภเยอะนะคะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับพวกเอกสารอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ความ เหมือนกับความไม่ระมัดระวังนะหกก็ล้มหก ก็ล้มลื่นล้มอะไรพวกนี้จะเดินทางอะไรก็ระวังนิดนึงนะคะมีไพ่เดอะฟูกับหัวเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะพัวพันอยู่กับเด็กๆเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับเดือนนี้บางทีก็เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะบางคนก็มีแฟนอายุน้อยกว่าเราเยอะๆก็อาจจะต้องคลุกคลีอยู่กับเขามากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกสมุนไพรนะพวกหยูกยาความสวยความงามนี่ก็ถือว่าจะมีโชคในเดือนนี้นะคะมีไพ่สังฆราชกับหัวนะคะก็ สังฆราชนี่ก็เป็นนักบวชนะเป็นให้ระวังเกี่ยวกับพวกกับคนหักหลังหรือว่าพวก แบบชื่อเสียงของเราเจอคนไม่จริงใจและอีกอย่างหนึ่งก็หมายถึงว่าเราอาจจะได้ไปเจอกับคนที่ มียศมีตำแหน่งหรือว่าได้ทำงานอยู่ใน สถานที่ใหญ่โตประมาณนั้นนะคะหรือไม่เราก็อาจจะถูกรังแกหรือว่ากระทบกระทั่งกับคนพวกนี้มีเรื่องมีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะอันนี้ไม่ได้ว่าเป็นหมดทุกอย่างนะคะก็บางคนเขาก็เป็นอย่างนี้บางคนก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็เป็นเน้นไปทางเรื่องการเรียนแทนนะคะข้างๆก็จะเป็น ไพ่ The Hermit นะคะมีไพ่ The Hermit แล้วก็ไพ่ Judgment เข้ามานะคะ เขาก็แนะนำว่ามันก็จะไพ่ Judgment หมายถึงว่า เป็นไพ่คำพิพากษานะทำดีก็ผีคุ้มอะไรเงี้ยทำดีก็จะยิ่งได้โชคได้ลาภเลยเพราะฉะนั้นเดือนนี้โชคลาภท่านก็ไปทำบุญมากขึ้นนะคะอาจจะนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านแล้วก็แผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือใครก็ได้นะคะบางคนดวงมีโชคก็ยังอุตส่าห์มีอุปสรรคทำให้เมื่อไหร่มันจะมาสักทีโชคลาภมันก็สามารถที่จะเพิ่มได้โดยการไปทำบุญนี่แหละมีไพ่ทั้งพระสังฆราชก็คือการ ขึ้นอยู่กับศาสนาที่ท่านนับและบางทีท่านไม่จำเป็นต้อง ไปไหว้พระอะไรก็ได้คือท่านเหมือนกันก็คือเราก็ต้องพัฒนาจิตใจก็คือคิดในทางที่บวกการคิดบวกก็คือการดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะมีทั้งดีบวกทั้งบวกทั้งลบถ้าท่านมีบวกเยอะก็จะดึงสิ่งที่ดีๆอ่ะถ้าท่านคิดลบเยอะๆเศร้าหมองมากๆอย่างเงี้ยไม่มีโอกาสที่สิ่งดีๆจะเข้ามาเลยนะคะก็เนี่ยแหละ Judgment นี่แหละท่านก็พัฒนาจิตใจคือนั่งสมาธิหรือว่าทำอะไรก็ได้ตามที่ท่านศรัทธานะคะหรือว่าจะไปไหว้พระไหว้เจ้าก็ได้นะคะเดชนี้เป็นอัศวินโครงกระดูกนอกจากนั้นยังหมายถึงเทพเจ้าแห่งความตายท่านท้าวเวสสุวรรณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามแต่ที่ท่านเคยไปกราบไหว้แล้วขอพร ให้ท่านช่วยได้นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะบางคนขอจากที่นี่ได้บางคนขอจากที่นั่นได้นะคะท่านก็ มีสิ่งที่ดีๆประจำตัวของท่านทุกคนรวมทั้งเทวดาประจำตัวด้วยนะคะแต่สำหรับคนที่มีโชคลาภและได้มา คล่องไม่มีอุปสรรคอะไรก็ขอดีใจด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆในเดือนสุดท้ายของปี 2566 นะคะมีคอมเมนต์อะไรจะแนะนำก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong นะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ